สวัสดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางเข้าไปรายงานตัวเนาะทุก 90 วันนั่นเองสำหรับ MOU นั่นเองเนาะแต่ว่าทางเข้ามาเนี่ย ครั้งที่แล้วมาก็คือยังบ่ทันมีการเปลี่ยนแปลงหยังมาครั้งนี้พี่น้อง3เดือนเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นแล้ว สำหรับการทำถนนเมืองไทย แล้วพี่น้อง คือเห็นได้ว่าเนี่ยว่าเขาพัฒนาตลอดเวลาเลยนะสำหรับเมืองไทยเนาะ เพิ่แป๊บเดียวแค่3เดือนบ่ได้เข้ามาพี่น้องนี่มาแล้วก็เฮ็ดถนนใหม่อีกแล้ว เนี่ย ถนนหนทางเขาสร้างใหม่อีกแล้ว สวยงามดูสิเนี่ย อ๋อข้าวฟังนี่ทำเสร็จแล้วพี่น้องทำอีกฝั่งนี่ นะ ก็คือพัฒนาไม่หยุดเลย ดูถนนสวยมากดูก็ทำใหม่แล้วสวย ชอบ ดูตรงนี้น่าจะทำเป็นวงเวียนเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นวงเวียนพี่น้องดูสิ แค่3เดือนที่ไม่ได้มาเองนะ คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เมืองไทยอันนี้คือไม่ได้อวยให้เห็นกับตา อันนี้เป็นบรรยากาศถนนตัดใหม่นะพี่น้องตั้งแต่ประจันตคามหาปากพีนครนายกเนาะ ก็ถนนเส้นใหม่ ลมก็แห้งแห้งทุกคน รถก็ถือว่าเยอะมากเนาะ แต่ก่อนเขาก็ จะใช้เส้นเก่าเนาะแต่พอ ทำถนนตรงนี้เสร็จก็มาใช้เส้นใหม่ คือรถเยอะมากๆนะเพราะว่าเป็นถนนตัดผ่าน ถนนใหม่ไปมาสะดวกสบายเนาะคนกับมาใส่เส้นทางนี้เยอะ ดูทีทุกคน มีการก่อสร้างเนาะ ลดความเร็วงานก่อสร้างสะพานข้างหน้าอ๋อ ก็คือจะขยายถนนนั่นแหละพี่น้อง เรามีการสร้างสะพาน เพื่อขยายถนน ก็จะมีคน มาทำแผงใหม่ตามแคมทางเยอะเลย อันนี้เขาทำใหม่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนมันจะอยู่ติด ตรงฝั่งนั้นแต่นี้เขาทำ ที่ใหม่คือเรียกว่าตม.ใหม่นั่นเองเนาะ คือมาแล้วตกใจมากเลยนะคือ ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนที่เขามาอยู่ตรงนี้เขาจะอยู่มาข้างในตรงนี้ เขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเลยพี่น้อง3 เดือนหมดเลยมาเองเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ที่จริงเขาก็อาจจะทำมานานแล้วแหละแต่ว่าเราไม่รู้ แต่พอเราเคยอยู่แต่ตรงนั้นแต่พอเปลี่ยนใหม่แล้วเอาเข้ามาทำตรงนี้เอาตกใจ หาไม่เจอเขาย้ายมาตรงนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตม.ใหม่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปราจีนบุรีก็จะอยู่ข้างในตรงนี้คือสวย สวยนะพี่น้อง แล้วก็จะเป็นตม.ตรวจคนเข้าเมืองเนาะที่ทำใหม่ นี่หลังใหม่นะทุกคน กว้างใหญ่สวยงามเนาะ เนี่ยบรรยากาศก็คือดีมาก ในตรงที่ว่าจะเข้าไปก็อยู่ตรงนี้ จุดตรงนี้นะทุกคน นี่ก็จะมีคนมากรอกข้อมูล ต่างๆ เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เนี่ย มีหลายหลังเลยอาจจะมีเจ้าหน้าที่มาพักอยู่ตรงนี้หรือเปล่ากับโบฮูเนาะในงานแจ้งที่พักรายงานตัว90วัน รายการอันนี้ก็จะเป็นหลังนี้ แต่อยากให้ทุกคนในเบื้องว่าคือเขามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนาะ เมืองไทยนะ พี่น้อง ถ้าไผนานๆมา จะสิกาจะ หลงๆลืมๆนะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนเก่า เนาะ มันจะไม่เหมือนเก่านะ มันจะมีเห็นแต่ความเปลี่ยนแปลงตลอดนั่นแหละอันนี้เขาถึงเรียกว่าการพัฒนา เนาะทุกคนเนาะ อากาศก็ร้อนมากเลยนะตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงคือแบบว่าร้อนมากๆเลยนะทุกคน อยากให้เบิ่งในทางเขามาก็คืออยู่ข้างในเนาะบ่พ้นมาครั้งแรกตกใจเลยว่าอุ้ยเขาย้ายไปไสเนาะ เนาะ คือหาบ่เห็นนะ แต่ตอนนี้เขาก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วทุกคนเข้าไปแค่2 นาทีเองเสร็จเรียบร้อยแล้วคือรวดเร็วทันใจมากๆเนาะ พี่น้องเนาะคือแบบว่าง่ายสะดวกสบาย เนาะทุกคนเพราะว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคนไม่ค่อยเยอะเนาะ สะดวกสบายมากๆเลยอันนี้ก็คือครบ90วันเป็น MOU เนาะพี่น้องเป็น MOU ทุกๆ90วันเราจะ มารายงานตัวนะเองเนาะก็คือมาตรงนี้นะก็คือสวยนะอาคารใหม่แต่ อาคารตรงไหนโมโหว่าเป็นอาคารอย่างเนาะพี่น้องแต่ตรงนี้นี่คือเป็นอาคาร ตรวจคนมาแบบว่าครบ90วันมารายงานตัวเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้เนาะ รายงานตัวอีกทีก็13 กุมภาพันธ์เนาะปีหน้า68นั่นเอง เราทุกคนก็คือนี่ไงใบรายงานตัวของเรา ทุกๆ90วันนั่นเองอันนี้บรรยากาศทางนี้ สวยงามร่มรื่นถ้าตอนเย็นๆคงจะร่มรื่นมากๆเนาะช่วง5 โมงหรือ6 โมงเนาะ แบบว่าตะวันตกดินนะเราก็อาจจะมาวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเหมือนจะมีคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นห้องพักเหมือนจะมีเจ้าหน้าที่ พักเช่าอยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะ เราทุกคนก็คือจบไปแล้วกับการรายงานตัว90วันเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสบายดี